สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง TopicSpin นะคะ จะพามาเที่ยววัดขุนสมุทรจีน เป็นอย่างไรมาดูกันเลยค่ะ การเดินทางเข้าไปนะคะ ก็คือจะจอดรถตรงสะพานนั่นเองค่ะ และทีนี้ก็จะมีรถตุ๊กๆนะคะ จะมารับผู้ที่จะไปเที่ยววัดนะคะ โดยนั่งรถคันนี้ไป ซึ่งค่าบริการคือ 20 บาทค่ะ ไปกลับ เมื่อเดินเข้ามาในบริเวณวัดนะคะ ภาพที่เห็นก็คือจะเป็นพื้นที่กว้างและร่มรื่น ต้นไม้น้อยใหญ่ช่วยกรองแสงแดดยามบ่ายที่ร้อนอบอ้าว เบื้องหน้าคือผืนทะเลอ่าวไทยที่กว้างใหญ่ มีลมทะเลพัดโบกโบยตลอดเวลา และเงียบสงบ จุดแรกนะคะที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมก็คือพระอุโบสถเก่าแก่ที่ยังคงสภาพจากอดีต ซึ่งเคยจมน้ำอยู่ใต้น้ำบางส่วนตอนเวลาน้ำขึ้น แต่ปัจจุบันนี้มีการปรับปรุงโดยการยกพื้นที่สูงขึ้น ด้านนอกยังมีลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม ด้านในเป็นประดิษฐานหลวงพ่อปากแดง ซึ่งยังคงใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ ด้านหน้าของอุโบสถจะมีระฆังวางอยู่บริเวณท่าทางเข้า บรรยากาศรอบข้างเงียบสงบ รวมถึงด้านหน้าพระอุโบสถยังมีพระรูปปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่ที่หันหน้าไปทางทะเล ราวกับว่ากำลังยืนหยัดต่อสู้กับคลื่นลมและทะเลจากธรรมชาติที่กำลังกัดกร่อนเข้ามาทีละน้อย ข้างก็จะมีเก๋งจีนที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม โดยสามารถเข้าไปกราบขอพร พบโครงกระดูกสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และเครื่องปั้นดินเผาของที่มาจากการขนของการค้าของประเทศจีนนั่นเองค่ะ ที่ถูกจัดวางแสดงไว้ใต้หลังคาแบบเปิด และเป็นที่ดึงดูดใจแก่นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันทางขุนสมุทรจีนได้มีการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ เพื่อทดแทนอุโบสถหลังเก่าที่ทรุดโทรมไปจนสามารถทำการบูรณะได้ โดยอุโบสถหลังใหม่จะอยู่บริเวณที่สูงจากพื้นดินมากกว่าเดิม ส่วนห้องโถงใต้อุโบสถจะทำเป็นศาลาการเปรียญเพื่อรองรับกิจกรรมหรืองานบุญต่างๆ ที่ทางวัดจัดอุโบสถแห่งใหม่ มีความสวยงามสามารถมองลงไปเห็นบริเวณวัดได้อย่างกว้างขวาง ราวถึงอ่าวไทย โดยอุโบสถนี้สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง มีเพียงเสาที่เป็นเสาไม้ตะเคียนทอง กรุด้วยไม้สัก แกะสลักเป็นลวดลายวิจิตรงดงามมากเลยค่ะ โดยช่างที่มีความชำนาญ วัดขุนสมุทรจีนแห่งนี้ตั้งอยู่ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเยี่ยมชมได้ทุกวันเวลา 7 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ โดยนอกจากตัววัดแล้วนะคะ บริเวณใกล้เคียงยังมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นชุมชนเองค่ะ และนอกจากนี้ปากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นผ่านทางของเรือสินค้าและเรือพาหนะของประเทศต่างๆ ที่มุ่งหน้าเข้าสู่บางกอกหรือกรุงศรีอยุธยา ประชากรส่วนใหญ่บรรพบุรุษเป็นชาวจีน อพยพมากับเรือสำเภาและมาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่แหลมฟ้าผ่านั่นเองค่ะ เหตุที่เกิดแหลมฟ้าที่เรียกว่าแหลมฟ้าผ่า เพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีการพัดเอาตะกอนดินจากแผ่นดิน ข้างบนมาตกอยู่บริเวณปากอ่าวนี้เป็นจำนวนมาก ทำให้ดินตะกอนที่มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์แก่สัตว์น้ำแล้วยังปนไปด้วยแร่โลหะ ที่เป็นสามารถสื่อล่อฟ้าได้อย่างดี ชาวประมงที่ออกมาจับปลาหากินในบริเวณนี้จึงถูกฟ้าผ่าตายเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของชื่อว่าแหลมฟ้าผ่า หลังจากที่เรามาท่องเที่ยวนะคะ วัดขุนสมุทรจีนนะคะ ก็จะพบความที่เป็นเงียบสงบและความเป็นธรรมชาติ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้ดูโดยรอบแล้วของวัดขุนสมุทรจีน ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่มีความสงบ ก็วันนี้นะคะ ช่อง TopicSpin ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ